สวัสดีจ้า มื้อนี้ป้าอ้อยมาต้มเล้งให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะป้าอ้อยก็ได้เคี่ยวไว้ แล้วล่ะป้าอ้อยจังเอามาถ่ายเบิ่งหน้าตา เดี๋ยว มันก็เปื่อยได้ที่แล้วเนาะค่ะเนาะป้าอ้อยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนที่ว่าลงใหม่ๆเนาะค่ะ ลงตอนต้ม เพราะว่ามันเป็นตาย้านมันเป็นกระดูกแดงติดเนื้อป้าอ้อยย้านมันติดเหลือง เพราะว่าคลิปป้าอ้อยติดเหลืองอันนึงแล้วป้าอ้อยได้ลบทิ่มเนาะค่ะเนาะ ป้าอ้อยก็เลย ต้มให้มันเป็นตากินซะก่อนแล้วจังเอามาถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ <laughs> ตอนนั้นป้าอ้อยเฮ็ดอีหยังวะเฮ็ดคลิปอีหยังบุ คั่วปลาอืม มันติดเหลืองป้าอ้อยเลยได้ลบทิ่ม หม้อมันกะอันนี้แล้วเนาะค่ะ มันกะได้ที่แล้วล่ะป้าอ้อยก็เลยเอากล้องมาถ่ายเนาะค่ะเนาะส่วนส่วนใส่ของป้าอ้อยป้าอ้อยใส่เกลือ เฮาก็ล้างเล้งดีๆแล้วก็ใส่เกลือแล้วก็มาต้มแล้วก็ใส่รากผักชีกับหอมแดงเอ้ยอะไรนะหอมใหญ่ หัวใหญ่ๆนะคะให้มันหวานเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวป้าอ้อยช้อนฟองออกจักหน่อย ป้าอ้อยก็บ่ได้ต้มหลายป้าอ้อยต้มแค่นี้เลย นี่ค่ะ ป้าอ้อยก็ใส่หอมแดงหอมหัวใหญ่เนาะ หอมแดงว่าซั่นใส่หอมหัวใหญ่ต้มจนมันเปื่อยแล้วล่ะหอมก็ได้ ต้มเล้ง บัดทีนี้เรามาเบิ่งตอนปรุงเนาะค่ะเนาะคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆป้าอ้อยบ่ได้เฮ็ดยาวเนาะค่ะเนาะ ต้มเล้ง <laughs> ก็บ่ได้ต้มหยังยากเนาะค่ะเนาะก็ใส่แค่รากผักชีเกลือแล้วก็หอมแดง เห็นป้าอ้อยต้มแล้วต้ม เห็นเห็นป้าอ้อยต้มแล้วมาต้มตามป้าอ้อยด้วยค่ะเด้อ ต้มกินสดร้อนๆหนาวๆบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ป้าอ้อยกะ เฮ็ดให้เบิ่ง เล็กๆน้อยๆ <laughs> ป้าอ้อยว่าสิต้มไก่เฮ็ดไก่ต้มน้ำปลาไก่เหลือมื้อที่ว่าซื้อมานึ่งน่ะป้าอ้อยแค่นึ่งแค่น้อยเดียวเนาะมันก็เหลืออยู่เพิ่งนึงเดี๋ยวป้าอ้อยว่าสิต้มไก่แช่น้ำปลา ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ กะสิ พูดเลยตอนแลงๆเนี่ยป้าอ้อยจังสิต้ม ค่ะบัดทีนี้เฮาก็มาปรุงกันเลยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวป้าอ้อยปิดแก๊สก่อน ป้าอ้อยก็ได้ลิงก์มาเมื่อวานนี้ป้าอ้อยไปตลาดแต่ก็ไม่ได้ถ่ายรีวิว ให้พี่น้องเบิ่งตอนไปตลาดนะคะเนาะ เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยค่ะ ค่ะป้าอ้อยก็ได้เรียงเล้งใส่ถ้วยแล้วเนาะค่ะเนาะ เรียงให้มันดูสวยงาม พูนๆ วันนี้เราก็มาปรุงน้ำมันเนาะ ปรุงน้ำ ป้าอ้อยที่ใส่มะนาวสามช้อนเด้อป้าอ้อยมักเปรี้ยว น้ำปลา เครื่องป้าอ้อยได้เตรียมไว้แล้วเนาะค่ะพริกกระหั่นไว้เรียบร้อย หอมกระซอยไว้เรียบร้อยน้ำมะนาวก็ คั้นไว้ <laughs> คั้นไว้เรียบร้อย ใส่ชูรสนิดหน่อย ใส่กระเทียมน้ำเด้อค่ะเด้อ กระเทียมก็ได้ซอยไว้แล้วค่ะ กระเทียม เดี๋ยวชิมน้ำยำ เอากระเทียมลงไปก่อน น้ำยำ พอลืมน้ำตาล <laughs> ใส่น้ำปลาอีกจังหน่อย อืมแซ่บแล้วค่ะ ใส่หอมลงไป ป้าอ้อยเฮ็ดเทื่อแรกเด้อ ป้าอ้อยเฮ็ดบ่เป็น ทีนี้เราก็มาใส่น้ำ ใส่น้ำต้ม ครั้งแรกของป้าอ้อยเลยค่ะนี่ ที่เฮ็ด อาจจะบอกคือ <laughs> หมู แต่ก็แซ่บ จิ้มเบิ่งใหม่ก่อน โอเคเลย เบิ่งหน้าตา เอากลับมาเทน้ำลงเลยเนาะค่ะเนาะ โย อุ้ย หก ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเช็ด จึ๊บ เป็นไงคะ ไปตะกินบ่ น่ากินมาก อี แซ่บอีหลีค่ะ แซ่บคักแซ่บแน่ เบิ่งแน่พุ่นน่ะ มาเด้อ มากินกับป้าอ้อยเด้อจ้า เอฟ ซี ทุกคน เอฟ ซี ที่น่ารัก โอ้ มือป้าอ้อยก็ติดหอม ค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็มีแค่นี้แหละค่ะ ป้าอ้อยก็มาเฮ็ดต้มเล้งให้เบิ่ง แต่ตอนต้มก็บ่ได้ถ่ายเนาะค่ะเนาะ ก็นั่นล่ะค่ะ ตามที่ป้าอ้อยว่าเลย แล้วทีนี้ เอ่อ เอากะใส่รากผักชี หอมหัวใหญ่นะคะเนาะ เคี่ยวจนมันเปื่อยพุ่นละค่ะ แล้วเราก็มาปรุง ปรุงตามป้าอ้อยนี่ล่ะ <laughs> แซ่บค่ะ มาเด้อ มากินนำกัน Happy New Year สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดให้สมมุ่งมา่ปรารถนาทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ ป้าอ้อยก็ขอ จบคลิป ลาไปก่อนนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ป้าอ้อยว่าสิต้มไก่ อะไรนะ ไก่ต้มน้ำปลา ลองเฮ็ดเบิ่งคือกันค่ะ ป้าอ้อยก็บ่เคยเฮ็ด แต่ป้าอ้อยก็จะ ลองเนาะค่ะเนาะ ทุกอย่างป้าอ้อยต้องลอง <laughs> เบิ่งค่ะ หน้าตาสวยงาม ค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็ขอลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ